こんな日が来るとは思わなかったな。
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมอีกครั้ง OverBoot นะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Super Smash นะครับ บนเครื่อง WiiU ในวันนี้นะฮะ มันก็จะเป็นคิวของ Cloud นะครับ Final Fantasy เจ็ด นะฮะ เป็นตัวเอกเลย โห ผมนั่งอ่านคอมเมนต์ดู มีแต่คนลุ้นว่า เอ้ย มันต้องเป็นลิงก์ อีกคนนึกว่า เอ้ย มา มาแล้วเว้ย <laughs> ผมก็ขำ โอ้โห แต่คือ แต่คือ Cloud มาก่อนนะครับโทษที <laughs> โอเค วันนี้นะฮะ เราก็จะมาเล่น Cloud นะครับ โหมด Tournament เช่นเคย ผมขอพูดก่อนเลยนะครับว่า Cloud เนี่ย เป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมถนัดที่สุดเลย จะบอกว่าอยู่ในอันดับ top สามที่ผมถนัด ในหนึ่งในสามตัวนี้ก็จะมี Cloud นะครับ ก็จะมีมิวทู อีกตัวนึงเนี่ยยังไม่บอก เดี๋ยวค่อยบอกตอนมันโผล่มาแล้วกัน <laughs> ใครที่อยากดูตัวถนัดของผมนะครับ ก็นี่เลยดูตรงนี้ได้เลยครับ จะจัดชุดใหญ่เลยครับ วันนี้นะผมขอจัดห้องใหญ่เลยดีกว่า ไม่เอาห้องเล็กครับ อยากโชว์ <laughs> โอ้อวดดีจังเลย โอเคครับ เราจะมาเข้าห้อง สามสิบสอง คนนะครับ ห้องใหญ่ที่สุด คลาวนะครับ ก็จะมีทั้งหมดสองชุดนะครับ มันก็แค่เปลี่ยนสีด้านในนะฮะ ผมก็จะเลือกชุดที่สองนะครับ จะเป็นชุดที่ทุกคนน่าจะเคยเห็น ก็คือเป็นชุด เอ่อ ภาค Advent Children ครับ ก็สามารถหาดูได้นะ ทุกคนน่าจะรู้จักกันดี ชุดแรกเนี่ยก็จะเป็นชุดของภาคที่อยู่ในเพจหนึ่งนะครับ โอเคครับ มาดูท่ากันเลยครับ มาดูท่าทอนกันก่อน
興味ないね。
นะเท่จริงๆครับ
興味ないね。
ผมนี่ชื่นชอบมาก อ่า ทอนอีกท่าหนึ่งครับ เหมือนเรียกเอออสูรนะครับ โอเค มาดูท่าแจ๊บกันเลยนะฮะ ต่อไป แจ๊บนะครับ ก็จะ ก็จะเป็นเตะนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดตีโดนก็จะเป็นสามจังหวะครับ สามฮิต เป็นท่าที่ออกไวนะครับ แจ๊บของคลาว แล้วก็หน้า A ครับ ก็จะดาบฟันนะครับ ลง A ก็จะเป็นสไลด์นะครับ ขึ้น A ก็จะเอาดาบตวัดขึ้นนะฮะ กวาดไปข้างบน ก็สามารถเดาะได้นะฮะ ต่อมานะจะเป็นท่าปุ่ม B นะครับ ปุ่ม B เฉยๆครับ จะเป็นชื่อท่าว่าเบส B นะครับ หน้า B ครับเป็น cross slash นะครับ ถ้าเกิด cross slash ไม่โดนเนี่ยก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ต้องโดนเท่านั้น ถ้าโดนเนี่ยมันจะล็อกเป้าเลย ขึ้น B ครับก็จะชื่อท่าว่า Prime Hazard ครับ สำหรับคลาวนะครับ ก็จะมีแค่ท่าเดียวนะครับ ที่จะ recover เข้าสู่ stage ได้ ก็ลำบากเหมือนกันครับ ต้องระวังนะครับ ถ้าเกิดเรากด B ซ้ำนะครับ มันจะพุ่งลงไปข้างล่างนะครับ ซึ่งอันตรายเหมือนกันครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นท่า smash ครับ smash หน้าครับฟันสามทีครับ ตอนช่วงสุดท้ายครับฟันครั้งที่สามครับดาบมันจะยาวขึ้นนะครับคือดันไปข้างหน้า smash ลงครับก็จะกวาดข้างล่างเป็นสองครั้งนะครับเป็นสองฮิต ทางหน้าข้างหลังครับแล้วขึ้น smash ครับก็จะกวาดไปข้างบนครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นท่าแอร์ครับกระโดด A นะครับก็จะกวาดรอบตัวนะครับออกท่าออกไวมากครับแล้วก็ท่า หน้า A ครับก็จะเอาดาบฟาดลงไปนะครับข้างหน้าก็จะเป็นท่า spike ได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นท่า หลัง A ครับก็คือเอาดาบ ฟาดไปข้างหลังนะครับก็เป็นท่าที่ออกไวครับแล้วก็ smash ได้ด้วย ลง A นะครับ ก็จะเป็นท่า spike ครับเป็นท่าที่ผมค่อนข้างใช้บ่อย แล้วก็ขึ้น A ครับเป็นท่าที่เอาดาบดามมาไว้นะครับเป็นท่าที่ดีเหมือนกันครับเป็นท่าที่ดีมากเผื่อเอาไว้เดาะนะครับมันเดาะได้ครับ อันนี้เป็นท่า dash ครับเอาดาบชนนะฮะท่า dash ผมลืมบอกท่าหนึ่งครับโอ้โหท่านี้พิเศษมากครับลง B ครับ limit charge ครับจะชาร์จ limit นะครับแล้วเพิ่มพลังของปุ่ม B ทุกทุกท่านะครับตอนที่เรา limit เต็มนะครับก็จะมีความสามารถนะครับ ก็คือว่า move speed ของเราครับก็จะเร็วขึ้นนะครับแล้วก็กระโดดน้ำหนักก็จะลดลงนะครับที่ผมรู้นะถ้าจำไม่ผิดดูตัวอย่างของท่าแรกครับท่า Blade Beam ครับ งั้นเดี๋ยวรอชาร์จแป๊บหนึ่งนะครับ คือระหว่างชาร์จเนี่ยรู้สึกว่ามันถูกปรับให้ชาร์จนานขึ้นครับต่อมาเป็นท่า cross slash ครับเป็นฟันรัวๆเลยครับก็จะ smash ได้ทันทีนะฮะสำหรับตอนที่ประมาณสัก ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็แล้วแต่บางตัว ต่อมาก็จะเป็นท่าขึ้น B ครับคายพัสสะครับ ก็เป็นท่าที่ recover ครับเอาไว้ตอนไกลๆครับท่านี้เป็นท่าที่ดีที่สุดนะครับตอนที่จะกลับเข้าสู่ stage ไม่มีท่านี้ก็ตายครับ ดูนะครับ อืมมันช่วยได้เยอะครับถ้าเกิดเราไม่มีนะครับ ไม่ได้ครับขึ้นไม่ได้ <laughs> โอเคครับต่อมาครับก็จะเป็นอีกท่าหนึ่งนะครับ ก็คือท่ากดลง B นะครับถ้าเกิดเราลง B แบบปกติมันจะชาร์จใช่ป่ะพอเราเต็มปุ๊บเรากดลง B ทีนึงก็จะชื่อท่าว่า finishing touch ครับ มันจะเป็นท่าที่จะทำให้ศัตรูนั้นลอยออกไปข้างนอกครับออกเกมตายไปเลยครับเป็นท่า เค โอ นะครับแต่ว่ามีเงื่อนไขว่าจะต้องเปอร์เซ็นต์อีกฝั่งหนึ่งครับต้องจะต้องเยอะพอนะครับประมาณสัก ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิดเราไปใช้ตอน ต่ำกว่านี้ damage มันจะมีแค่หนึ่งครับ ไม่ว่าจะเปอร์เซ็นต์เยอะหรือเปอร์เซ็นต์น้อยนะครับ damage ก็จะมีแค่หนึ่งนะครับแต่ว่าผลกลับมาเนี่ยก็คือว่า ตายกับไม่ตายมันก็แค่ลอยขึ้นไปข้างบนแล้วกลับมากับตายออกไปเลยนั่นคือเปอร์เซ็นต์เยอะ โอเคครับตอนนี้เราก็รอก่อนนะครับประมาณสักสามสิบวิ งั้นเดี๋ยวเราจะตัดกลับไปตอนเริ่มเกมเลยนะครับ มาครับ ตอนนี้เข้าสู่ Tournament นะครับ ใหญ่ สามสิบสอง คนนะครับ ไม่มีไอเทม สอง ชีวิต คู่แรกนะครับ เราเจอกับฟ็อกครับ ผมแล้วเบื่อขี้หน้ามันจริงๆ <laughs> เจอโคตรบ่อยเลย หวังว่าคงไม่ lag หรือ delay นะ ช่วงนี้เนี่ยผมไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เลย ด่านโปเกมอนสเตเดียมนะฮะ มีเพลงปลุกใจบ้างก็ยังดี มาครับ โอ้โห delay นิดนึงนะครับ ผมต้องกดล่วงหน้า โดนเตะดอกครับ โอ้โห ฟล็อก นี่แจ๊บไม่โดนครับ ไม่ถึงครับ smash หน้าไป ชาร์จ limit charge ครับ ไม่ dash เข้าไปตีครับ สับเข้าไป ฟล็อกขึ้นมาครับ dash ไม่โดน smash อืม smash หน้าไม่โดนครับ อืม ต้องกดขนาดไหนวะเนี่ย อื้อ แม่งยังโดนเข้ามาโดนครับ อีเออ ได้ด้วย โอ้โห แม่งไม่ มันไม่ชนกระเด็นครับ มันไม่กระเด็นออกออกจากข้างนอกเลย นี่ smash ล่างไหมครับ ไม่ตายครับ เมื่อกี้ขึ้น smash แล้วนะเว้ย เฮ้ย โอ้โห ยังอยู่ เอาจริงดิ อือหือ นี่ cross slash ไม่โดนครับ smash ล่าง นี่ smash หน้าเข้าไปเต็มๆครับ ไหวตัวทันนะครับ หลบได้ครับ แดเข้าไป ฟ็อกกระโดดเตะไม่ถึงครับ ยิงปืนมา นี่แจ๊บเข้าไปครับ ตามด้วย dash ครับ smash ล่างไม่โดนครับ สไลด์ สไลด์ โอ้โห โดนเดาะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลาชาร์จแป๊บหนึ่งอ่ะเต็มแล้ว dash ไม่โดนครับ เบสบีมไปตรงๆครับ ได้ด้วย อืม จะซ้ำซะหน่อย อะไรเอ้ย โอ้ โดนจับครับเหวี่ยงไปทางด้านขวา โอ้ โดน smash ล่างครับ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น อือหือ พี่แกยังมีโอกาสมาเตะ ยังไม่ตายอีก ฟ็อกนี่ recover ดีจริงๆครับเนี่ย นี่ Blade Beam ไปครับ ตามด้วย dash เขากระโดดหลบ เตะมากันได้ smash ล่าง อืออือโดนเข่า สับเข้าไป เออ ยังอยู่ยังอยู่ เสีย limit ฟรีแล้วเมื่อกี้ขึ้นตะกี้ โอ้โห โดนเตะเข้าไปเต็มหน้า นี่สไลด์ครับ ลงมา โอ้โห โดน back kick ครับ โอ้โห ไม่รอดครับอย่างนี้ ไม่ถึงครับ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะนะที่เราทำได้นี่แจ๊บเข้าไปครับ smash หน้าไม่โดนครับ อะไรจะเดาะไม่เข้าไปเว้ย อืมแดดไม่โดนครับโดนเดาะอีกแล้ว นี่ Blade Beam ครับตามด้วย dash
限界を超える。
มา limit เต็มแล้วโอ้โห กดผิดครับแม่งลั่น <laughs> Blade Beam ว่าวเลย นี่ jab ครับ dash ตี ชาร์จชาร์จ smash ล่างครับเรียบร้อยครับอย่างนี้ เข้าแล้วครับรอบแรก <laughs> โอ้มันเล่น delay มากเลยตะเกีย
お前に俺は倒せない。
ตัวยังชนะได้ก็ก็บุญแล้วเนี่ยคือเรา lag เอ้ยเขาเรา delay เขาก็ delay เหมือนกันครับเนี่ย คือต่างคนก็ต้องเดาว่าแม่งจะตีไปทางไหนอ่ะ ผมว่าบางทีอาจจะเป็นที่เน็ตผมก็ได้ โอ้โห ผมสำรวจดูแล้วทำไมมันแกนดอฟมันเยอะจังวะ ข้างบนตั้งสามตัวข้างล่างข้างล่างสี่ตัว <laughs> แกนนอน ก็มีคาวเยอะอยู่นะ มีผมหนึ่งสองสามสี่อืมก็เยอะนะ แกนนอนนี่ก็ เป็นตัวละครที่ตีแรงนะครับ ไม่รู้ว่ามันมันน่าจะเป็นพวกเดียวกันนะแบบว่าเป็นเพื่อนกันแล้วก็นัดกันเข้าห้อง แม่งมาเป็นขโยงเลย <laughs> เยอะชิบหายเลยเจ็ดตัวเอ๊ะแปดตัวดิเออแกนนอนแปดตัวข้างบนสี่ข้างล่างสี่ รอบหน้าถ้าเกิดเราเข้ารอบก็มีโอกาสเจอฟ็อกกับโรบิน อืม ฟ็อกอีกแล้วเหรอวะ งั้นเราชนะแกนนอนรอบนี้ให้ได้ก่อนแล้วกัน คลาวน่าจะไม่มีปัญหานะเรื่องของ speed แต่ว่าจะมีปัญหาเรื่องของจังหวะถ้าเกิดแม่ง delay เนี่ยผมก็ต้องเดาการโจมตีของแกนนอนอีกว่าเขาจะเตะหรือศอกมาทางไหน โอเคครับมาเริ่มกันครับรอบที่สองครับ จวน ชื่ออย่างกับคนไทยเลยจวน นึกถึงแอดมินโปเกมอนคนหนึ่งครับ <laughs> ด่านอะไรวะ โอเคด่านนี้ได้อยู่ บางด่านผมก็ไม่ชอบเล่นนะแบบ เรื่องของภาพข้างหลังแล้วก็ เออขนาดของ stage มันสั้นกับยาว อันนี้ stage ค่อนข้างจะยาวหน่อย โอ้โห delay ชัดเจนเลยครับ delay มากๆครับโอ้โห lag อีก ถ้าจะอยู่ที่เน็ตผมเนี่ยแหละ อืมฟันเข้าไปครับ แจ๊บปกติ ตีไม่ได้ครับเขากวาดล่าง Brave Beam เข้าไปครับ Brave Beam อ้าว แกนนอนเสียไปแล้วครับอีกหนึ่งชีวิต เราได้เปรียบครับอย่างนี้ อู้หูหลังมือไปเต็มเต็มครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว อืมไขภาษาขึ้นมาครับ อืมโดนศอกเข้าไป ตีครับศอกหลบได้ครับ อะไรจะหลังมืออะไร จะจับไม่ให้จับครับหลบได้ ต่างคนต่างแดด อืมดักไว้ครับอืมโดนกวาดล่าง Brave Beam เข้าไปครับ ชาร์จ limit charge นี่อย่าเข้ามาจะชาร์จก่อน โอ้โหแหลกมากเนี่ย โอ้โหโดนจับครับอยู่เกือบโดนจับซ้ำครับ โดนจับอีกแล้วกวาดข้างล่างไปครับ อือหือโดน คิกวิสาดของ โอ้โห ไม่ถึงครับโดนจับเข้าไป เสียฟรีครับ limit charge ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวอย่าเข้ามา นี่แน่ Brave Beam ไหมครับ โอ้โหแหลกมากๆ เรามีอยู่ร้อยยี่สิบนะครับโดนสักตุกก็น่าจะตายแล้ว โอ้โดนจับครับ นี่กวาดล่างครับ ชาร์จครับชาร์จ นี่แทงไปโอ้โหพลาดครับ อืมไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถือว่าเราคุ้มนะครับที่ว่าทำเขาไว้ประมาณตั้ง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Brave Beam ไหมครับค่อยๆลอยครับหาจังหวะนี่นะแจ๊บเข้าไป Brave Beam ไม่โดนครับ แจ๊บเข้าไปดันเขาออกครับ เรียบร้อยครับเมื่อกี้เขาพุ่งเข้ามา stage ไม่ถึงนะครับ
悪く思うな。
เขารอแบบงงๆนะตั้งแต่ชีวิตแรกที่เขาเสียไป แต่ผมว่าถ้าเกิดเล่นแบบไม่แหลกนะแม่งโหดมาก <laughs> แม่งจับนี่ขนาดแบบว่าคือตอนระหว่างที่มันจับอ่ะมันก็ต้องเสี่ยงว่าเราจะพุ่งไปทางไหนอ่ะ อ๋อรอบหน้าจะเจอใครวะเนี่ย ขอโรบินได้ไหมเบื่อหน้าฟ็อกมากเลย เจอแม่งเกือบทุก Tournament เลย เล่นอะไรก็เจอฟ็อก <laughs> มาดูคู่ข้างบนกันดีกว่าครับคู่ข้างบนก็จะมีซีโร่สูตรนะครับก็แล้วก็ลิตเติ้ลแม็ก มีแกนนอน แกนนอนเจอกันเองชนะ แกนนอนเจอเคอร์บี้ อืมน่าสนใจมาก มาริโอนะครับแล้วก็ <laughs> เซลดากับแกนนอนอีกแล้ว สรุปว่า มีทั้งหมดสองสายครับที่แกนนอนจะมีโอกาสเข้ารอบ ก็หวังว่าเราจะเข้าถึงรอบ รอบรองนะ ก็จะได้เห็นว่าแกนนอน เข้ากี่คน โอเคครับโอ้โหเจอกับฟ็อกครับ เพิ่งเจอไปรอบแรกครับก็ต้องมาเจอกับมันรอบที่สามครับรอบแปดคนสุดท้ายครับ ลอยครับ ลอยแต่มันเล่นฟ็อก ลอยนี่เป็นตัวละครมันมีสองตัวนะลอยเนี่ยจะมีตัวละครจากเอ่อบาวเซอร์จูเนียร์กับลอยลอยจริงๆบาวเซอร์จูเนียร์ก็ก็มีตัวละครชื่อลอยนะเออมันเป็นลอยมันมีลอยสองตัว มาครับ ฟ็อกคนนี้จะเหมือนคนแรกหรือเปล่า ผมว่าคนคนแรกเก่งนะ มาครับเบบีมนำร่องไปก่อนครับ ดูเชิงก่อนแจ๊บเข้าไป ชาร์จลอยครับผมรู้ว่าเขาขึ้นได้โอ้โหโดน สกัดขาไปนี่ครับสแมัชล่างไปครับกวาดบนไป อืมนี่นี่ยังดีเลยอยู่นะผม ผมก็พยายามจะเล่นให้มันเข้ากับบรรยากาศหน่อยว่ามันไม่แหลกนะมันไม่ดีเลยนะ <laughs> แจ๊บเข้าไปครับ อืมสแมัชไม่โดนครับผมก็เดาว่าเขาน่าจะพุ่งเข้ามา อืมไอ้นี่ก็จะดอกนะครับขอแจ๊บมาครับเตะรัวเลย โอ้โหเขาตามมาซ้ำโอ้โหสองทีเลย ขอสแลครับเขากันได้ครับ แจ๊บเข้าไป ชาร์จ limit break ครับตามด้วย Blade Beam แต่เข้าไปไม่โดนครับ โอ้โหโดนเตะข้างบน โอ้โห ผมก็เดาว่าเขาเมื่อไหร่เขาจะเลิกตีสักทีเลยปล่อยการ์ด นี่ smash หน้าเข้าไปเต็มๆครับปลายดาบ ชาร์จ limit break ครับ นี่อย่าเข้ามานี่ dash ตีครับชาร์จเต็มแล้วมา Blade Beam โอ้โห มันมันยังสะท้อนได้ด้วยอ่ะ projectile ของฟ็อกนี่ไอการสะท้อน projectile ของฟ็อกนี่มันดีจริงๆมันสะท้อนกลับเฉยเลยโอ้โหตายครับโดน smash บนเข้าไป เป็นจังหวะที่ combo ได้ดีมากครับของฟ็อก นี่เอาคืนไปครับ ชาร์จครับชาร์จ มาเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งชีวิตเท่ากันครับ Blade Beam ไปเขาหลบได้ jab ครับ dash ไม่โดนครับ dash เลยไปหน่อย Blade Beam ไป Blade Beam อืม โดนเตะครับโอ้โหจะดอกอีกแล้วเหรอเนี่ยฮะ สไลด์ครับ ผมก็เดามั่วเลยว่าเขาจะพุ่งเข้ามา นี่ smash ล่างไหมครับ dash ไม่โดนครับเตะสวนกลับมา โดนดอกอีกแล้วครับ อืมขอ dash พุ่งเข้ามาครับตามด้วย Blade Beam แบบ limit นี่สไลด์ครับสไลด์อีกทีนึง jab ครับ เข้ามานี่กวาดหน้าไป ไม่ Blade Beam โว้ยนี่ smash หน้าเข้าไปเต็มเหนียวครับ เรียบร้อยครับเข้าสู่รอบรองแล้ว ก็หินเหมือนกันนะเนี่ยฟ็อกเนี่ย
お前に俺は倒せない。
เย่เข้าสู่รอบรองแล้วโอเคงั้นเดี๋ยวตัดกลับมาที่ ตอนที่เริ่มแข่งรอบรองนะครับ โอ้โหเป็นเซลดาครับที่เข้ารอบรอง อือหือเราจะได้เห็นเซลดาผู้เล่นระดับสูงๆนะครับ คือ เพื่อนๆผมรอบตัวเนี่ยจะมีคนหนึ่งครับที่ main เซลดาและเล่นเก่งมากๆครับคือสู้กับคลาวของผมแล้วก็มิวทูผมได้อย่างแบบสูสีอ่ะ มาดูกันครับว่าเซลดาคนนี้เล่นยังไงนะฮะ เป็นตัวละครที่ผมบอกได้เลยว่าผมเล่นยังไม่เก่งอ่ะเล่นไม่เก่งเลยแล้วก็ มันต้องกะกะจังหวะกะระยะแล้วก็เหมือนต้องอ่านเกมของคู่ต่อสู้ขาดด้วย เป็นตัวที่เล่นยากนะครับ ผมว่าผมน่าจะเจอหินสุดๆแล้วรอบนี้ มาเริ่มกันเลยครับ ยังแหลกเหมือนเดิมครับเอ้ยยัง delay เหมือนเดิมครับโอ้โหโดนอัศวินฟาดดาบเข้าไปครับ แดดไปครับ แจ๊บเข้าไปแดดต่อครับ อือจะต่อไม่ได้ครับโดนโดน side kick เข้าไปเต็มหน้าครับ โอ้โหเนี่ยครับท่าที่กะระยะได้ยากมากครับเป็นท่า teleport นะครับแล้วก็มี damage ซึ่งจะต้องโดนโดนรอบๆตัวนะครับ smash หน้าไปครับ
限界を超える。
เอ้ยกวาดไม่โดนครับ jab เข้าไป dash ตีต่อครับ Blade Beam ไหมครับเขาหลบได้ ชาร์จครับชาร์จ limit ครับ ขึ้นมาโอ้โหโดนเป็นอันนี้เป็นท่าแบบสะท้อน projectile แล้วก็เป็น damage ด้วยนะครับ เป็นท่า B ของเซลดาที่รอบๆจะเป็นคล้ายๆเหมือนเพชรสีเงิน อือหือโดน dash เข้ามาครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา เวรกรรมมากผมพลาดครับผมมัวแต่ ลืมดูขอบว่าขอบมันไปไม่ถึงครับ โอ้เสียชีวิตฟรีครับอย่างนี้ smash หน้าไม่โดนครับเขา dash เข้ามาหลบได้ dash เข้าไปเข้ากันได้ครับโอ้โหเขาเอาท่านั้นดันตัวผมออก หลบครับหลบได้ ยังไง dash เข้าไปไม่โดนครับเขากวาดข้างบนครับ พยายามจะ smash บนแต่ผมไม่อยู่บริเวณนั้น กันได้ครับ นี่ smash หน้าเข้าไปครับเพียงแค่ปลายดาบก็ smash ได้
限界を超える。
ยังไงนี่ Blade Beam เข้าไปเต็มๆครับ อือหืออัศวินกันไว้ได้ครับเขาบล็อกไว้นี่ smash หน้าเข้าไปไปที่ปลายดาบครับตามด้วยกวาดรอบตัวครับ อือหือโดนรวบครับ เอ้ยเกือบโดนแล้วสไลด์ครับโอ้โหโดนดักไว้ แดดไม่โดนครับแจ๊บเข้าไปเปิดโอกาสให้แล้วก็ Blade Beam ไม่โดนครับ อะไร smash หน้าอะไร dash เข้าไปครับ charge limit ครับ หน้า อือหือโดนโดนอีกแล้วครับ โอ้โหเขาดักไว้ไม่ให้ผมเข้าไปข้างในเลย สไลด์ครับ นี่ dash เข้าไปครับ charge limit limit เต็มแล้ว ขึ้นมาขึ้นมา รออยู่ นี่ โอ้โห ไม่ได้ครับ ผมกะจังหวะผิดไปหน่อยครับ cross slash พลาดเลย smash ล่างไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอแก้ตัว charge limit ใหม่ นี่ smash ไม่โดนเขากันได้ครับ ต่างคนต่าง low ครับ สไลด์ไปทั้งคู่ โดน smash แล้วไปไกลเลยครับอย่างนี้ อือกันทันครับ limit เต็มแล้ว รอครับรอ อือยังมี damage อีก แล้วก็ cross slash ทางซ้าย โอ้โห ผมเดาถูกครับ แจ็คพอตมาก อือรู้สึก big play <laughs> cross slash รอไปทางซ้ายแล้ว cross low ไปทางซ้ายตอนหลังครับ เรียบร้อยครับ ข่าวได้เข้าสู่รอบชิงครับ <laughs> ดีใจจริงๆ สามสิบสองคนนี่นานๆทีผมจะเข้ารอบชิงแล้วเนี่ย เล่นข่าวด้วย โอ้ย เข้าสู่รอบชิงแล้วนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นซีโร่สูตรสามัสหรือว่าจะเป็นแกนนอนดอฟนะครับ ผมก็ภาวนาว่าให้เป็นซีโร่สูตรแล้วกันนะ ผมไม่อยากเจอแกนนอน <laughs> คือแกนนอนมันตีแรงผมไม่อยากจะเสี่ยงถ้าเกิด อ๋อแกนนอนวะ โอ้คุณพระ นี่แกนนอนรอบที่สองนะครับเนี่ย แถมรอบชิงด้วยคาดว่าตัวนี้น่าจะเก่งกว่าตัวอื่นๆ เขาลิฟต์มาแต่ไกลเลยครับ เอ่อ คือเมื่อกี้สังเกตดูว่าผม lag เอ้ยผม delay ทุกตาเลยว่าเน็ตมันอยู่ที่เน็ตผมนะครับ ไม่อยู่ที่เน็ตของฝั่งเขา ช่วงนี้ก็เน็ตไม่ค่อยดีด้วยฝนตกบ่อยๆอ่ารอบชิง ขอแชมป์เถอะ <laughs> มาเริ่มกันเลยครับ รอบชิงครับ เจอกับแกนนอนดอฟ เบบี้ไหมครับนำร่องไปก่อน ตามด้วย dash ครับ กวาดรอบตัว jab ตามปกติครับ หลบได้ครับ เกือบจะโดนลากเข้าไปแล้ว ขอหลังมือครับ ไม่ถึงครับ jab เข้าไป charge limit ครับ เอาจังหวะที่เขาไม่อยู่รอบๆตัวเราก็ charge limit ไปนะครับ jab ไปครับ dash ไม่โดนครับ อืม smash ล่างไป dash ไปตีครับโห delay มาก อันนี้ delay เยอะกว่าตาตาตะกี้อีกอะ jab เข้าไปครับ ขึ้นมาขึ้นมา smash โอ้โห ไม่โดนครับ เอ้ยโอ้ยเกือบไปแล้ว <laughs> แม่งงักโอ้ย cross slash ผมนึกว่าเขาจะ เฮ้ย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 โอ้โห แม่งง้างรอเลยครับ ตอกส้นเข้ามาเต็มหัวเลย โอ้นับว่าพลาดเลยครับอย่างนี้ charge limit ครับ นี่อืมเขากันได้เขากัน smash บนได้โอ้โหสไลด์หลบหลบท่าเตะเขาครับเขาไหลกระแทกมา โดนจับครับชกเข้าไปเข้าไปที่หน้าท้อง แดกเข้าไปครับ โดนจับฟาดลงพื้นครับ Blade Beam เข้าไป Blade Beam อีกรอบนึง อื้อ smash ล่างเข้ากันได้ครับเขาจะจับจับไม่ถึงครับแจ๊บเข้าไปเข้ากันได้ อื้อหลบได้ครับ Blade Beam นี่อีกทีนึง Blade Beam โอ้โหโดนจับเตะเข้าไปอีกฝั่งหนึ่งครับเอออย่าอย่าไม่มีรอบสองแล้วเว้ย ขึ้นมาขึ้นมา Blade Beam โอ้โหผมกะจังหวะผิดครับ อืม เดายากเหมือนกันกดล่วงหน้าเนี่ย โอ้เขาเตะมาครับ ทันได้จะจับไม่ให้จับครับโอ้โดนเตะล่างครับ นี่เขาร้อยสามสิบกว่าผมยังไม่สามารถ smash เขาได้ ตอนจะ smash เขาก็กันได้ครับเนี่ยผมต้องรอจังหวะเขาเผลอๆอือเขารู้ครับว่าผมจะ smash เพราะว่า เลือดอย่างเงี้ยเขาน่าจะรู้ว่าผมจะ smash รัวๆเลย อะไร นี่เตะเข้าไปครับ charge limit delay แล้วก็ lag ครบเครื่องจริงๆ Blade Beam ไหมครับ Blade Beam อีกทีนึง dash ไม่โดนครับ มามา ขอ slash โอ้ขอ slash ช้าไปครับ อืมเสียดายมากครับ dash เข้าไปครับยังไม่ตาย ร้อยห้าสิบห้าแล้วเพื่อนแต่จับครับโอ้โหยังขอบจับขอบถึงอีก นี่ smash หน้าไปครับไม่โดนครับเขากันไว้ได้ครับ Blade Beam ไปครับ dash เข้าไปครับ โอ้โหเขาม้วนเขาโลตัวครับแล้วก็เตะเข้ามาครับนี่ลงเอไปครับเอาดาบทิ่มไว้ ขึ้นมาสิขึ้นมาสิ อือหือเขายังขึ้นมาได้อีกโอ้โหเขาเตะดักไว้ครับ อุ้ยเกือบโดนศอกครับ โอ้โดนยันหน้าครับโอ้อย่างนี้เรียบร้อยครับแพ้แล้ว โอ้จบกันครับ แชมป์ในวันนี้นะครับก็เป็นของแกนดอฟนะครับ ผมเป็นเพียงได้แค่รองแชมป์เท่านั้น โหเขาเล่นเก่งมากครับนี่ขนาดผมเล่น delay เขาก็ delay เหมือนกันนะ เขาจะทานได้เก่งมากครับ โอเคครับสำหรับคลิปของคลาวนะครับก็จบลงเพียงแค่นี้นะฮะถ้ามีโอกาสนะครับเดี๋ยวผมจะจัดคลาวกับเล่นกับอีวานนะครับเพื่อนของผมเอาแบบลื่นๆเลยครับหนักๆจะได้รู้เลยว่าคลาวที่แท้จริงเขาเล่นกันยังไง <laughs> ผมคิดว่าวันนี้นะครับผมคงโดนกลุ่มคนที่ request มาร์ทแล้วก็ request ลิงก์นะฮะ ลุมแช่งแน่ๆ <laughs> เดี๋ยวคราวหลังนะครับผมว่าผมน่าจะบอกตารางไว้ว่าคลิปวันไหนเป็นคลิปของเกมอะไรนะครับก็เดี๋ยวจะบอกไว้ เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมมาโดยตลอดนะครับถ้าใครที่ชื่นชอบคลาวนะครับ Final Fantasy ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ